สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับ VG Card Shop นะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับอัป deck ให้น้องหน่อยนะ วันนี้ก็จะมาพบเป็น deck ของทาจิคาเสะนะครับ มีการ์ดสองใบใหม่นะครับ กับเทอร์โบสมิโลดอนกับมังกรดาบแสงซันเดโลโฟนะ ก็มีสองใบใหม่นะในเป็นการ์ด promo นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ในเว็บ VG Card Shop ได้เลยนะแล้วก็ก็ค้นได้เลยนะ กับมังกรดาบแสงกับเทอร์โบเนี่ยเอาแค่ส่วนหนึ่งของชื่อได้นะซามิโลดอนอย่างเงี้ยก็ไปค้นก็เจอนะครับ ก็สั่งได้ในเว็บเลยนะ VG Card Shop นะครับสองใบนี้นะเป็นความสามารถที่อย่างแรกนะครับ เมื่อลงสนามนะ อันนี้เอาตัวที่สองก่อน เมื่อลงสนามหรือเมื่อตีนะ ใช้ได้ทั้งคู่นะ ลงสนามก็ได้ชาร์จเกจสัมภาวุธนะ เกจสัมภาวุธคืออะไร เกจสัมภาวุธคือเอาการ์ดใบบนสุดนะเข้าสู่เข้าสู่ soul ของ rear guard อะนะถ้าเกิดตายก็คือลง drop ไปเลยนะก็จะเป็นเงื่อนไขในการทำพลังทำการ์ดขึ้นมืออะไรต่างๆเนะก็คือจะเป็นเป็น soul นะเป็น soul ของ rear guard นะครับเป็น soul ของ rear guard แต่ถ้าเกิดไปก็คือไปทั้งคู่นะไม่สามารถใช้ soul guard ได้นะอ่าถ้าเกิดใครเล่นบัดดี้ไฟเนะเออก็คือใช้ใช้เกจสัมภาวุธเนะเอาลงสนาม จะเอาไปใส่ rear guard มันจะไม่ไม่ได้เอ้ใส่ van ไม่ได้นะบอกว่าต้องไปใส่ที่ rear guard ใส่ที่ rear guard ก็คือใส่ตัวข้างๆนะไปใส่ตัวข้างๆนะครับ เกจสัมภาวุธก็จะอยู่ในสภาพคว่ำนะเออคว่ำนี่คือเราดูได้คนเดียวนะฝ่ายตรงข้ามไม่ดูนะครับ ก็ตีลงก็ได้ตีก็ได้นะถ้าเราเรียกว่าเป็นตัวชาร์จเกจสัมภาวุธได้ได้ไวนะครับอ่าต่อไปครับกับมังกรดาบแสงซันเดโลโฟนะครับ สามารถ rest นะ rest เพื่อที่จะได้เกจสัมภาวุธให้ unit หนึ่งใบหรือว่ายืดเคลื่อนย้ายเกจเลยนะบางใบที่ดองเกจไว้เยอะก็เคลื่อนย้ายเกจไปให้ตัวนั้นได้เหมือนกันนะครับ แล้วสามารถจ่ายหนึ่ง counter blast เพื่อที่จะบวก power ห้าพันนะอันนี้เรียกว่าเป็นของเสริม แต่หลักๆก็คือเอาไว้เพิ่มเกจนี่เองนะครับนะนี่สี่ใบกับสองใบนะเป็นตัวใหม่นะครับที่มานะอ่ะมาดูเกจหนึ่งกันก่อนนะครับ เกจหนึ่งนะ อันนี้ใส่สามใบนะกับมังกรเล็บดุร้ายลาซาเทเทเล็กนะลาซาเลเทเล็กนะครับ เมื่อลงสนามจากมือนะจากมืออย่างเดียวนะครับ ได้เกจสัมภาวุธมาคว่ำได้ แล้วถ้าเกิดเมื่อถูก retire นะถูก retire คือตาย ถูกตีตาย ลงทับตายนะหรือว่าอะไรอะลงทับตาย ถูกตีตาย ถูกกินนะด้วยความสามารถก็นับเป็นการ retire ทั้งหมดนะ ของ Vanguard คือแค่แค่มีการออกจากสนามก็นับเป็นการ retire หมดแล้วนะครับ ไม่ได้มีเงื่อนไขยุ่งยากอะไรนะ สามารถจ่าย soul blast หนึ่งนะครับ ถ้าหากทำก็นำเกจสัมภาวุธไม่เกินหนึ่งใบนะ ก็คือใบที่เข้าไปจากอันนี้แหละ ก็ได้ขึ้นมือนะ เรียกว่าได้ของคุ้มค่าเลยนะ จ่ายแค่ soul เดียวนะครับ อันนี้นะอีกใบหนึ่งนะครับ อันนี้บอกว่าถ้าถูก retire นะ ถูก retire ใน turn ของเรานะครับ ใน turn ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้นะ ใน turn ของเรา ก็จ่ายหนึ่ง counter blast ก็นำกลับขึ้นมือได้ อันนี้จ่าย counter blast นะก็เรียกว่าเอาของมาเล่นใหม่ได้นะครับ อีกใบหนึ่งที่เป็นเกรดหนึ่งก็คือใบนี้นะครับกับ โซนิก โนอานะ เมื่อ boost ให้ rear guard นะครับจะใส่เกรดสัมภวุธให้ unit ที่ถูก boost เนี่ยแล้วก็เมื่อตี hit van นะเมื่อตี hit van หรือว่า boost hit van นะต้อง hit แล้วก็ต้องเป็น vanguard ด้วยนะสามารถ retire rear guard ใบอื่นหนึ่งใบเพื่อได้จั่วหนึ่งใบได้นะครับก็เรียกว่าเอามา retire ตัวพวกนี้นะแล้วก็จะได้ของขึ้นมือแล้วได้จั่วเรียกว่าเป็นการ์ดเพิ่มการ์ดได้อย่างมหาศาลเลยนะ มีการเติมของนะครับ อ่ะเอาไปเป็นเกรดสองนะตะกี้นี้ไปแล้วใบหนึ่งนะ อืม อ่ะต่อใบนี้นี้กับมังกรหิวโหยเมกาเล็กนะครับเมกาเล็กกับความสามารถที่เราสามารถตีและ retire เพื่อนแล้วและจั่วคืนมานะครับก็มันก็ deck นี้มันก็กินเพื่อนนะกินเพื่อนแล้วได้จั่วคืนมาก็เรียกว่าคุ้มสุดๆนะครับทำให้เราสามารถมีของเล่นได้นะและยังไม่พอนะ สามารถจ่ายหนึ่ง counter blast แล้วจะได้เกรดสัมภาวุธนะเกรดสัมภาวุธถ้าต้องเป็น rear นะต้องเป็น rear ถ้าอยู่ช่อง rear ก็ได้เกรดสัมภาวุธเกรดสัมภาวุธแล้วจะได้บวก power ห้าพัน ตามจำนวนเกรดสัมภาวุธของอันนี้จนจบการต่อสู้นะครับถ้าเกิดเราชาร์จไปเรื่อยๆนะชาร์จไป สี่ห้า ใบอย่างนี้เรียกว่าบวกกันเยอะมากๆเลยนะครับอย่าอย่าเผลอเลยทีเดียวนะถ้าเกิดเขาปล่อยให้อันนี้อยู่นานๆเนี่ยเราชาร์จไปเรื่อยๆเนี่ย ตีหนักนะเจ็บนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับกับนี้มังกรจู่โจมบายท็อปนะครับบายท็อปเมื่อ unit นี้ถูก retire นะจากช่อง rear นะนี่ใส่สี่ใบไปเลยนะจ่ายหนึ่ง counter blast นำเกจสัมภวุธสองใบไม่เกินไม่เกินสองใบขึ้นมือนะก็เรียกว่าจ่ายหนึ่ง counter blast ได้ถูกกินแล้วก็ยังได้การ์ดถึงสองใบนะที่เป็น gauge นะแต่ก็ต้องหาเวลาชาร์จ gauge นะไม่เหมือนไม่เหมือนกับอันนี้เนะอันนี้คือสำเร็จด้วยตัวเองนะชาร์จด้วยตัวเองแล้วก็ตายก็ได้คืนตัวเองแต่นี้ต้องหาตัวอื่นมาชาร์จให้นะครับแต่ข้อดีคือได้ถึงสองใบเลยนะครับ อ่านี้กับ Act Tempest Mammoth นะครับกับความสามารถฝ่ายเมื่อตีเนะฝ่ายตรงข้ามจะต้อง การ์ดด้วยการ์ดสองใบนะเรียกว่าจะทำให้การคำนวณฝ่ายตรงข้ามผิดพลาดอย่างยิ่งเลยอ่าตีจะต้องป้องกันด้วยการ์ดสองใบนะครับ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ตีนะจะต้องทิ้งเกจสัมภาวุธนะถ้าเกิดไม่ทิ้งอันนี้จะตายนะก็เรียกว่าก็แลกๆกันนะเงื่อนไขไม่มีอะไรเลยเนี่ยแล้วฝ่ายตรงข้ามการ์ดสองใบแต่เกจสัมภาวุธเนี่ยเราก็ไปแจกได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับหาทางแจกไปแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามการ์ดสองใบเรียกว่ากดดันมากๆเลยนะครับโอเคนี้ก็เกรดสองหมดแล้วนะต่อไปเป็นเกรดสามนะครับ เกรดสามใบหลักนะกับมังกรหิวโหยกีก้าเล็กนะครับเป็นตัวใบหลักของเราเลยนะกับความสามารถเมื่อตีนะเมื่อตีจะแจกเกจสัมภาวุธนะให้ rear guard ทุกใบนะอ่าให้ rear guard แต่ละใบนะเราสามารถ นำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบเนะไปไปแต่ละใบได้ คือถ้าเกิดเรามีอยู่ห้าใบอ่ะเราอยากจะใส่สี่ใบก็ได้เหมือนกันนะอ่าไม่จำเป็นต้องใส่ทั้งทุกใบในสนามเนี่ยแล้วแต่ว่าเราอยากจะเราอยากจะใส่สี่ใบอะไรเงี้ยถ้าเกิดกองหมดหรือว่าไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะและ unit นี้ได้บวก ห้าพัน ตามจำนวน rear guard ของคุณจนจบการต่อสู้นะครับก็จะได้บวกเลยนะบวกไปเลยไม่สนว่าเราจะใส่เกรดกี่ใบก็ได้นะเราใส่เกรดทั้งหมดก็ได้บวกหมดใส่เกรดไม่ใส่เกรดเลยก็ได้บวกหมดอยู่ดีนะ power จะได้บวกตามจำนวน rear guard ของเราจนจบการต่อสู้นะครับอ่านี่เป็นการโจมตีนะก็คือไม่จำเป็นต้อง boost นะก็ได้พลังแรงอยู่เหมือนกันนะครับอ่า skill ล่างนะครับทิ้งเกรดสามอาวุธห้าใบนะเรียกว่า เรียกว่าเป็นท่าไม้ตายเลยเดียวนะครับทิ้งเกรดสามอาวุธห้าใบนะ rear guard แถวหน้าของเราสามใบจะได้บวก ห้าพัน จนจบ turn นะครับแล้วถ้าเกิด damage คู่แข่งมีสี่หรือต่ำกว่าจะยิง life คู่แข่งอีกหนึ่งหน่วยด้วยนะครับเรียกว่าจะเป็นการกดดันมากๆเลยนะ ถ้าทำได้ใน turn ที่เป็นเกรดสองได้นะฝั่งความเกรดสองเราขึ้นเกรดสามก่อนเนี่ย จะกดดันมากๆเลยนะเออก็เรียกว่าตีกดนะ ก็เป็นสาเหตุที่ที่บางทีเราอาจจะไม่ชอบใส่ critical trigger ก็ได้นะทำให้เราใส่ใส่ front trigger เยอะๆเดี๋ยวเพราะว่าพอเปิดคีไปก็ก็แค่นั้นอ่ะเพราะว่าเรายิง life เขาขึ้นห้าแล้วอ่ะเอาเอาคีไปทำไมนะสู้เอา front มาบวกให้ได้หลายๆตัวดีกว่านะครับ โอเคอีกสองใบนะกับนี่จอมเผด็จการเดดเล็กนะเดดเล็กเมื่อตี vanguard เนอะจ่ายหนึ่ง soul นะ soul อะไรก็ได้นะแล้ว retire พังของเรานะจะพังจะ retire ฝ่ายตรงข้ามในแถวหน้าหนึ่งตัวนะครับและ unit นี้จะได้บวก power หมื่นตามจำนวนเกรดนะอ่าก็มีเกรดของตัวที่ถูก retire ไปสองตัวก็บวก สองหมื่น เนี่ยเรียกว่าพลังเยอะมากๆเลยครับอันนี้ครับกับ Savage King นะครับ Savage King กับความสามารถคือใน turn เราจะได้บวก ห้าพัน ตามจำนวนเกรดสามอาวุธนะอันนี้มี Accel ก็จริงนะแต่ความสามารถใช้ในช่อง rear หมดเลยนะอ่าบวก ห้าพัน ตามเกรดสัมภาวุธนะถ้าเกิดเกรดสัมภาวุธเพิ่มมาอีกนะในระหว่างการต่อสู้ก็ได้เพิ่มไปเลยนะแล้วก็เมื่อตี vanguard นะสามารถนำเกรดสัมภาวุธทั้งหมดของ unit หนึ่งใบมาไว้ที่ unit นี้ได้นะในกรณีที่เรามีตัวไหนที่มันเยอะๆนะเอ่อย้ายมาตัวนี้ก็จะได้บวก power แรงมากๆเลยนะแล้วก็จบด้วยการใช้เดดเล็กกินนะทำให้พลังตีแบบมหาศาลกันมากๆเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ deck ของเรานะก็ใส่ห้าสิบใบนะห้าสิบใบอยู่แล้ว vanguard ห้ามเกินนะครับ trigger ที่ใช้นะเป็น critical สองใบนะแอบใส่เนียนๆไว้ให้ฝ่ายตรงข้ามให้ฝ่ายตรงข้ามตกใจเล่นนะอ่าแต่เราอยากจะเล่น front trigger มากกว่านะเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าเรามีเดดเล็กเนี่ย มันเอกิก้าเล็กเนี่ยกิก้าเล็กเพราะว่าเราจะได้บวก power เนะแล้วก็ยิง damage ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะในกรณีที่ยิงขึ้นห้าเนี่ยมันก็ เอาเอาคีไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็เอา front มาบวกพลังให้เพื่อนๆได้หลายๆตัวแล้วก็ตีแรงๆได้ดีกว่านะครับ โอเคอ่ะเริ่มก่อนนะดอนะ ride นะ ride ride จั่วใบหนึ่ง นะโอเคอ้าวกับซันเดโลโฟนะ ลงไปได้เลยนะลงไปได้เลยแล้วก็ใช้ความสามารถ rest นะเพื่อติด gauge สัมภวุธให้ใคร ให้ unit นั้นนะเลือกการ์ดของคุณหนึ่งใบนะเลือกตัวเองได้นะก็ติดได้ มีใบหนึ่งใช่ไหมมีใบหนึ่งก็ไปเลย rest ติด ติดให้เลย แค่นี้นะติดเพื่อรอไว้ก่อนนะว่าเธอหน้าเราจะทำอะไรนะ อืมเท่านี้แหละ ถูกตีนะ ถูกตีอ่ะถูกตีเท่า damage ชึบ ให้สอง damage เลยชึบอยู่ได้ด้วย <laughs> อ้าวเข้ามานะดูดีว่าได้อะไรบ้างนี่เออ มีตัวบุกนะอ่ะเขา turn draw นะ อืมอันนี้ บอกว่าเมื่อลงนะหรือว่าเมื่อชาร์จเมื่อลงสนามนะลงสนาม ได้ gauge สัมภวุธนะ จากชาร์จอยากได้อะไร เราอยากได้ไปไหนให้เยอะๆเอาเอามาบุกก่อนแล้วกันนะนี่เขาชาร์จอีกใบหนึ่งชึบ อืม แล้วก็นี่ลงไปแล้วนะ แล้วก็ อันนี้อึ๊บ แล้วก็ นี้ อ่ะได้หมด อันนี้อันนี้ก็ได้ นะ แล้วก็นี้ เพราะว่าเราอยากจะชาร์จ gauge เยอะๆใช่ไหม นี่ชาร์จ gauge เลย ชาร์จ gauge อันนี้ชาร์จ gauge อันหนึ่งให้หนึ่ง ฮึบ อ่ะ น่าจะได้ประมาณนี้อันนี้จะชาร์จอีกไหมชาร์จไปเลย ชาร์จให้ตัว ตัวนี้แล้วกัน ชึบ gauge จะเก็บไว้ทำอะไรอ้าวตีตีก่อนเลย เก้าพัน นะตีอย่างที่สองเมื่อตีนะจะชาร์จ gauge นะเราชาร์จให้ตัวนี้ ชึบ อ่าเช็คอย่ามาฮิวนะโอเค อืมตีครั้งที่สาม อ่า ตีครั้งที่สามอันนี้บอกว่าตีแล้ว retire เพื่อนหนึ่งใบนะเป้าหมายคือการ retire คือใบนี้ ปุ้ง ได้จั่วใบหนึ่งนะ แล้วก็ความสามารถของตัวนี้ทำงานนะจ่ายหนึ่ง counter blast เอาการ์ดใน gauge ขึ้นมือได้เรียกว่าจะการ์ดจะเยอะมากๆเลยนะ อืมอ่ะมา ตีไว้ห้ามตีนะตี ปุ้งปุ้งทาง gauge สอง อ่ะให้อีก damage หนึ่งปุ้ง อืมมา ต่อไปเป็น turn เกรดสาม นะเราจะบุกแรงๆกันแล้ว นะปึ้งอ่ะ front นี่ได้ front ได้ Accel นะ อันนี้บอกว่าต้องมีเกรดสัมภวุธห้าใบใช่ไหม เกรดสัมภวุธห้าใบ เรา ก็ทำการ ใช้ไปเลยนี่ใบนี้นี่เป็นห้าใบ ฮึบ ลงสนามให้พร้อมก่อนที่จะบุกอะไรเนอะ เราใช้ ตัวนี้ลง นะ แล้วก็ แล้วก็ตัวนี้ ลง ลงช่อง ช่องนี้ก็ได้แล้วก็นี่ลงช่องนี้ เราทำการ rest นะ นี่ห้าใบแล้วนะอ่า แล้วก็ rest ให้ สเกตเกตสัมภวุธให้ตัวนี้ อืม rest ให้ไหม rest ให้อีก เสกเกณฑ์สัมภวุธให้ ให้ใบ เออ ให้ใบนี้ไปเลยสองใบนะ อ่ะเอานี้ก็ได้ ถือว่าตัวนี้ได้พลัง เพราะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเวลาตีเราก็จะเสกเกณฑ์สัมภวุธไว้ให้อยู่แล้วนะ อืม อ่ะ formation ประมาณนี้นะ แล้วใช้ความสามารถเลย เสกเกตสัมภวุธ ถอดห้าใบ สามสี่ห้า ถอดห้าใบ ไม่สน เพราะว่าสองนี้ว่าจะใช้เล่นนะ ยิงหนึ่ง damage แล้วบวกห้าพันปั๊บปั๊บปั๊บบวก บวกให้ rear guard บวกให้ rear guard นะ ตัวเองไม่บวกนะ นี่แถวหน้า บวกห้าพันห้าพันห้าพันนะ อืม ตีนะ ตี ตี เอา อันนี้ หมื่นเก้าสองหมื่นสี่อันนี้หมื่นสองหมื่นสองหมื่นห้าอันนี้เบาสุดแต่จะต้องเอาไว้ตีข้างหลังนะ เพราะว่าตีแล้วจะ retire เพื่อเราจะ retire ไปนี้เราจะได้ของขึ้นมือสองใบนะครับ ตีครั้งแรกเลย หรือว่าจะเอา คำนวณ damage นะ หรือว่าจะเอา van ตีก่อนก็ได้นะ อ่ะ van ตีก่อนก็ได้ van ตีก่อนปุ้งตีแรงมาก บวกไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกบวกหกบวกสามหมื่นเป็นสี่หมื่นสองนะ ได้หนึ่งได้สองไม่มีอะไร อ้อ ลืม อย่าเพิ่งได้ เมื่อตีนะนำการ์ดใบบนสุดนะ เข้า gauge สัมภาวุธนะ อันนี้หนึ่งเข้านี้สอง เข้านี้สาม นะเพราะว่าเราจะใช้เล่นนะ นี้สามแล้วก็ เข้าเข้าอะไรอีกไหม เข้าเข้านี้สี่ใบแล้วกันอ่ะประมาณนี้เข้าแล้วค่อยได้แล้วค่อยได้อย่าลืมนะแล้วค่อยได้อ่ะหนึ่ง front อ่ะได้ front หนึ่งใบนะ พอรับ damage ไป อ่ะแล้วก็ตีนี้ตีซ้ำปุ้ง นี้ตีครั้งที่สาม นี้ตีปุ้ง นี้ตีครั้งที่สี่ตีครั้งที่สี่นี้ retire เพื่อนเพื่อได้จั่ว นะ retire เพื่อนเพื่อได้จั่ว แล้วใช้ความสามารถนะจ่ายหนึ่ง counter blast นำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ gauge เป็น gauge สัมภาวุธ จะได้บวกห้าพันตามเกรด จะได้บวกหนึ่งสองสามได้บวกอีกหมื่นห้านะตะกี้นี้จ่ายหนึ่ง counter blast เอาขึ้นมือ นี่ได้ขึ้นมืออีกด้วยนะ ก็เรียกว่าตีแรงมากๆเลยนะ ก็เรียกว่าอันนี้บวกไปหมื่นห้าได้ front trigger ได้ ได้บวกให้นี่อีกก็บวกไปสองหมื่นนะเรียกว่าถ้าเกิด turn เกรดสองเนี่ยโดนบุกท่านี้ไปก็ก็เละเละเลยนะ เพราะว่าอันนี้ไม่จำเป็นนะ ไม่จำเป็นต้องฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรด เกรดสามเนอะเออ แค่ damage คู่แข่งมีสี่ใบหรือมากกว่ากับเกรดสัมพุทธของเราให้มีพอนะครับ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูได้นะอันนี้มือการ์ดในมือก็พร้อมกันมากๆเลยนะอ่าพร้อมกันมากๆเลยมีการ์ดตั้งตั้งหกใบนะแต่ก็เล่นให้คล่องๆเนอะจะได้จะได้ ได้เล่น เร็วๆนะ <laughs> อาจจะได้คำนวณได้นะเล่นให้คล่องๆจะได้คำนวณได้นะเพราะว่าพลังมันจะค่อนข้างจะบวกเยอะเลยทีเดียวนะครับโอเคอ่ะก็ลองปรับเปลี่ยนดูกันดูได้นะอันนี้ชุดหลักอยู่ในชุดของ V-EB ศูนย์ หนึ่ง เนอะแล้วถ้าเกิดใครอยากจะซื้อเนอะก็สามารถไปซื้อได้ในเว็บ vgcardshop ดอท คอม ได้เลยเนอะแล้วอันนี้ก็ซื้อได้ในเว็บ vgcardshop ดอท คอม ได้เลยนะอ่า วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับ เด็ก อินดี้กับพี่โอปอเนอะก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ